ฝันเห็นพระสงฆ์ หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองเห็นพระสงฆ์ พระพุทธรูป พระบูชาต่างๆ ทายว่าเป็นฝันที่เป็นสิริมงคล จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคลงทุน หากป่วยอยู่ก็จะหายหรือทุเลา กิจการค้าจะเจริญรุ่งเรืองและการงานก้าวหน้า เป็นฝันที่ดีมาก ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ